ก็สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาตอบคำถาม Q&A EP 2 กันนะคะก็คือฉลอง 300 sub นะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปเริ่มตอบกันเลยนะคะ ก็คำถามแรกนะคะมาจาก อัญชัน Family Channel นะคะ ถามมาว่าใช้แอปอะไรตัดต่อนะคะ ทุกคนเราใช้แอปInShot ในการตัดต่อนะคะ ทุกคนก็ใครที่ถามมาว่าใช้แอปอะไรตัดต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ทุกคนเลยนะคะ ก็ตอบทีเดียวเลยนะคะ ว่าเราใช้แอป InShot ในการตัดต่อนะคะ แล้วก็คำถามต่อไปมาจากปูปีแปงนะคะ <laughs> ก็ปูปีแปงเนี่ยเขาถามมาว่าเรามีเคสโทรศัพท์ทั้งหมดกี่อันนะคะ เรามีทั้งหมด 5 อันนะคะ เป็นเคสใส2อัน เป็นเคสซิลิโคน2อันนะคะ แล้วก็เคสที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนอีกอันหนึ่งนะ แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ มาจากน้องอิง Official นะคะ ถามมาว่าใช้แอปอะไรตัดต่อก็ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็สอนตัดต่อหน่อยก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะสอนนะคะทุกคน แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ มาจากน้องเลิฟเลิฟนะคะ ถามมาว่าข้อ 1 พี่อยู่จังหวัดอะไรนะคะ เราอยู่จังหวัดชัยนาทนะคะ แต่ว่าไปเรียนที่ปทุมนะคะ แล้วก็ 2 อายุเท่าไหร่ อายุ 16 นะคะทุกคน 3 มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีนะคะคำถามต่อไปมาจากน้องใบภูยูนิคอร์นนะคะ ถามมาว่าอายุเท่าไหร่ก็ตอบไปแล้วนะคะ 16 อยู่จังหวัดอะไรก็ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อะไรถ่ายคลิป ใช้โทรศัพท์ iPhone 11 ถ่ายนะคะ แล้วก็ 4 ใช้ฟอนต์อะไร ฟอนต์เราโหลดมาจากแอป font.com กับเล่นกิจกรรมใน IG มานะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ชื่อฟอนต์ก็ทักส่วนตัวมานะคะคำถามต่อไปนะคะ จากน้องธนนโฟนะคะ 1 พี่ใช้แอปอะไรตัดต่อตอบไปแล้วนะคะ ก็สอนตัดต่อหน่อยได้ไหมก็ถ้ามีเวลาจะสอนนะคะคำถามต่อไปจากน้องคนอย่างกูสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะคะ ถามว่าอายุเท่าไหร่ก็อายุ 16 นะคะทุกคน แล้วก็เรื่องที่น่าอายที่สุดนะคะ ก็น่าจะเป็นตอนเด็กๆอ่ะคือไปห้างมาแล้วแบบขากลับอ่ะคือปวดท้องมากแล้วแบบทนไม่ไหวก็ต้องแบบอึข้างทางคือแบบมันก็อายนะ แต่ว่ามันปวดไม่ไหวอ่ะคือปั๊มก็ไม่มีอ่ะคำถามต่อไปนะคะ จากน้องอัน CH นะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ AUN นะถามมาว่าชื่ออะไรคะ อายุเท่าไหร่ ก็ชื่อปุณนะคะ ชื่อจริง Poonyisa Boonsarana ชื่อเล่นชื่อปุณ อายุ 16 นะคะ แล้วก็น้องอยากให้หาฟิลเตอร์ IG นะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามหามาให้นะคะ ก็คำถามต่อไปมาจากน้องอาริยา CH นะคะ ถามมาว่าชอบกินอะไรมากที่สุด ชอบกินอะไรก็ได้ที่อร่อยนะคะ แล้วก็ชอบสีอะไรชอบสีขาว สีเทา สีดำนะคะ ชอบเลี้ยงสัตว์อะไรชอบหมาค่ะทุกคน จริงๆแมวก็ชอบนะ แต่ว่าเราแพ้ขนมันอะแล้วก็ชอบดาราคนไหนมากที่สุด ถ้าเป็นตอนนี้ก็ชอบหมากปริญกับมิวนิษฐาค่ะทุกคน แล้วก็คำถามต่อไปนะคะ จากน้องสาวิตรีทิพย์จันทร์นะคะ ถามมาว่าพี่ชอบกินอะไรชอบกินทุกอย่างที่อร่อยนะคะ ชอบสีอะไรขาวดาวขาวขาวดาวทำ <laughs> ขาวเทาดำ
โอ้ยเร็วๆ
แล้วก็3ใช้แอปอะไรตัดใช้แอปอะไรแต่งรูปใช้แอป Lightroom นะคะ ใช้ preset ฟรีจาก YouTube นะคะ ที่เราทำคลิปสอนไป แล้วก็สอนตัดต่อหน่อยได้ไหมถ้ามีเวลาจะสอนค่ะ เพลงที่แนะนำเพลงอะไรดีอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเพลงไว้ให้แล้วกันนะ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่เดี๋ยวจะขึ้นชื่อเพลงไว้ให้นะคะ โอเค แล้วก็คำถามต่อไปจากน้องชมพู่สไมลี่นะคะ ถามว่าใช้ฟอนต์อะไร ฟอนต์มาจากแอป font.com แล้วก็เล่นกิจกรรมใน IG นะคะ แล้วก็อยู่มอะไรอยู่ขึ้นม.5 นะคะ ทุกคนเปิดเทอมก็คือขึ้นม.5 แล้วก็คำถามต่อไปจากบิวจากอารินนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ ถามมาว่า IG ชื่ออะไรก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะคะ IG เรานะ แล้วก็จาก Life of แป้งนะคะ ก็น้องถามมาว่าใช้สกินแคร์อะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้นะคะ คลิปสกินแคร์นะ เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้นะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายมาจากน้องสิริพรแฟมิลี่นะคะ ไม่เชิงถามแต่ว่าน้องให้สอนใส่เอฟเฟกต์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนกันนะคะ ทุกคนถ้ามีเวลาก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ ใครที่แบบมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบนะ เดี๋ยวจะตอบใต้เมนต์นะคะ หรือว่าถ้ามันเยอะก็เดี๋ยวจะทำคลิปอีก EP 3 นะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องเราด้วยนะคะ ปุ๊กปิ๊กแปงนะคะ ทุกคนก็ อย่าลืมกดไลค์ให้เราเยอะๆนะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย